Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.
เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ไม่ได้มารีวิวการ์ดจอแต่อย่างใดนะ แต่ว่าจะมาเล่นเกม มา cast เกม ก็เอาเป็นว่าจะมาลองเล่นเกมดูนะ <laughs> ว่าจะรุ่งหรือเปล่า อ่า พอดี Counter Strike Global Offensive มันอัปเดตนะ เป็น Counter Strike สอง อืม ค่ายนี้แม่งไม่เคย ว้าวนี่ไม่เคยมีคำว่าเลขสามไอ้เหี้ยต้องจบคำว่าเลขสองทุกทีทุกเกมนะ ก็อ่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Counter Strike อ่ะอย่างที่บอกนะ ผมจะเล่น Deathmatch เพราะว่าปกติผมเล่นเล่นพวกแบบว่าวางระบงวางระเบิดแค่อะไรพวกนี้ไม่ไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยใช้สมองสักเท่าไหร่นะเออเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็น Deathmatch แล้วกันนะ อืม แต่ว่าไม่ได้เล่นกับบอทนะ ก็เล่นกับคนทั่วไปนี่แหละนะครับ ถ้าเล่นกากยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้เล่น Counter Strike นานแล้ว แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมแนวยิงปืนมานานมากๆแล้วนะ ตามจริงก็เล่นอยู่ประจำแหละพวกเกมยิงปืน Battlefield Battlefield อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือน Counter Strike นะ มันจะแบบว่าการการเล่นอะไรมันจะแตกต่างกันอยู่ ซึ่งก็ไม่ได้แตะนานนะ ก็ถ้ากากก็ต้องขออภัยนะ จะพยายามเล่นให้มันแบบว่าสนุกสนุกแล้วกันเนาะ อ่า เลือกทีมขอเป็นวายร้ายแล้วกันนะ คนน้อยดี ก็จะอาจจะมีแบบว่ากระตุก อันนี้ไม่รู้กระตุกอะไรนะ <laughs> เออ อ่ะได้แล้ว โอ้โอ้อะไรเนี่ย จู่ๆเข้ามาก็กระตุก อย่าบอกนะว่ากินสเปคเพิ่มขึ้นนะเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น เป็นอะไรวะเนี่ย กระตุกได้อย่างไร เออ หายกระตุกอะคือเข้ามาแรกๆมันกระตุกนะครับ อ่า เฮ้ย ภาพสวยขึ้นนะ แสงสีเงาอะไรหลายอย่างนะครับ สวยขึ้น เออ เออ แต่แม่งเล่นกากจริงวะ <laughs> เออ ถ้าขออภัยนะ ไม่ได้เล่นนาน โอ้โห เป้ากูยังเล็งไม่โดนเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ด้านหลัง เราก็จะมีอาการกระตุกอยู่นะ เป็นเพราะอะไรวะ โอ้โห เป้า ไม่ ไม่ ไม่ได้โทษอะไรนะ คือแบบผมเล็ง เล็งไม่แม่นเองเหี้ยเอ้ยด้านหลัง เล็งแบบว่าอย่างไก่นะครับ ไก่จริงเฮ้ย คือไม่เล่นเกมยิงปืนนานนะ ถ้าใครแบบเป็นอะไร motion sickness ก็อาจจะทุย motion sickness ก็ขออภัยด้วยนะครับ เออ แม่งยิงตายก็กระตุกว่ะ สงสัยจะอ่าน อ่านหน้าจอคมชัดไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห ไปไหนแล้ววะ ไปแล้ว โอ้ย กากจริง <laughs> ต้องยอมรับว่ากากจริงนะครับ ไปไหนละ อะไรวะยิง โอ้โห ไม่ตายสักตัว โอ้ย ข้างๆด้วยพี่ อย่างน้อยเราก็ไม่ใช่ที่โหลยแล้วว่า <laughs> เกี่ยวไหม อืม เข้าไป เข้าไป เดี๋ยวขอปรับตัวกับ Counter หน่อยนะ โอ้ แต่ภาพแม่งสวยจริง ภาพมันสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ นี่จากแบบว่าไม่ได้เล่น Counter Strike มาค่อนข้างนานนะ โอ้ เอ ดับเบิลยู พี เอาปืนกลให้รอดก่อนเนาะ เออ แมปมันก็แบบค่อนข้างที่จะ อื้อหือ เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ถนัดกับการหันเมาส์เท่าไหร่ อันนี้ก็แค่ลองมาเล่นนะ ไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะ แล้วก็ไม่รู้จะ cast สนุกหรือเปล่า เพราะปกติก็รีวิวแต่การ์ดจอเนาะ นี่กูใช้ หกพันหกร้อย XT นะเว้ย มีกระตุกด้วยเหรอ อาจจะอ่านหน้าจอคมชัดไปหรือเปล่า โอ้โห ข้างๆ ไม่อยู่ข้างๆ พระเจ้า โอ้โอ้โห มึงโดดยังตาย เอ้ย <laughs> เออแต่มันฆ่าด้วยปืนก๊อปแก๊ปทำไมมันขึ้นเป็น เอ ดับเบิลยู พี วะ อืม โดนไปกลางกระบาลนะ อ้าว ไม่น่าขยับให้แม่งเห็นเลย <laughs> เออ คือมันยังอยู่ในขั้นอมตะอยู่นะครับ โอ้โห แล้วกูอยู่ในปืนก๊อปแก๊ป ก๊อป อื้อหือ ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลพี่ โอ้โห ข้างนู้นก็มีข้างนี้ก็มา โอ้ย มาดิ ด้านหลังอะ ขอสามแล้วกัน ขอสามแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะ แม่งอยู่ตรงไหนวะ โอ้โห โอ้โห ขอสี่ก็ไม่ได้ เย็ดเค ดู ดูแปลกๆไหม ขอสี่เมื่อกี้ <laughs> หมายถึงขอค่าสี่ตัวนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น เออ อยู่ไหนวะ เอ้ย ภาพมันสวยขึ้นจริงนะ แบบสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าทาง จะบอก เอ่อ ทาง ทางวาวเขาใช้ engine ใหม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ หรืออาจจะใช้ engine เดิมพัฒนาให้ดีขึ้นก็ได้นะ โอ้แต่ว่าอะไรนะ มันมีควัน smoke อ่ะ ไอ้ระเบิด smoke นะ เวลาเรายิงมันก็จะแบบว่า โอ้มันก็จะยังไงล่ะ มันก็จะแหวกแหวกควันอะไรอย่างงี้นะครับ คือความสมจริงของควันมากขึ้นนะ ซึ่งเกม เกมยิงปืนยังไม่มีเกมไหนทำโอ้โห แม่งดีดข้ามหัวไปหมดเลย ซึ่งเกมยิงปืนยังไม่มียังไม่มีที่ไหนทำนะแบบนั้น อืม ส่วนมากก็จะเป็น smoke ธรรมดา หรือว่ามีไม่รู้ เพราะว่าไม่ค่อยได้ติดตามเกมยิงปืนสักเท่าไหร่นะครับ ก็ได้อยู่ไม่ได้โหลขนาดนั้นแหม <laughs> แต่กากจริง แต่โอ้โห แต่ก่อนนี่ติดโผตลอดนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนนะ ไม่เกี่ยวอะไม่เกี่ยวกับปืนแล้วกูว่า <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับปืนแล้วจริงๆ จังหวะเนี้ย แต่ภาพมันโอ้โหภาพมันสวยจริงภาพมันสวยจริง น้ำเนื้ออะไรคือสมจริงขึ้นเยอะเลย ที่ชอบก็คือเงาแล้วก็ texture ที่มันคมขึ้นนะครับ texture ตามหงตามหินอะไรอย่างงี้ อ๋อ ถ้าเป็นอันนี้มันจะรัวกว่า เอ เค ป่ะ น่าจะนะครับ ดูจากการยิงแล้ว โอ้โห โอ้โห ใคร ใคร แล้วใครยิงมันเมื่อกี้ อ๋อ มันจะรัวกว่า อืม แล้วกูก็ไปหมอบหน้า เอ ดับเบิลยู พี มึงแน่นอนไอเวน เออ <laughs> เออ เออเลย เออเลย โดนไปหนึ่งครับ อ่ะ โอเค จบตา ถือว่าไม่ได้ที่หนึ่งที่สองไม่ได้ที่อะไรเลยนะครับ ก็ได้อยู่นะ โอเคอยู่ หมายถึงกูเนี่ยเล่นโอเคอยู่ <laughs> เดี๋ยวโหวตต่อไปเลย เฮ้ย คนเขาโหวตด่านนี้เยอะว่ะ ดัชปะ ไม่ใช่ดัชนี่ คืออะไรสักอย่างนะครับ อยากเล่นตามจริงผมชอบออฟฟิศนะ แต่มันใกล้เกินไปอ่ะ มันไม่ มันใกล้เกินไป ผมยังไม่ได้เซียนในการยิงรวดเร็วขนาดนั้นนะครับ <laughs> เออ แต่รู้สึกมัน มัน มันกิน เขาเรียกอะไรนะ มันกิน กินทรัพยากรของฮาร์ดดิสก์เพิ่มขึ้นปะ รู้สึกนะ มันเลยแบบว่าอาจจะมีหน่วงๆตอนเข้ามาแรกๆ หรือกูคิดไปเองก็ไม่รู้ หรือเป็นกับการ์ดจอก็ไม่รู้นะ แต่มันก็เนี่ย มันมีกึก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  เป็นเพราะอ่านหน้าจอด้วยปะ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว โอ้โห แสงเงา พระเจ้า แสงเงาสวยมาก เฮ้ย สวยจริง มันเปิด ray tracing เลย เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ย หรือกูเปิด ray วะ Counter Strike สอง มันรองรับ ray ไหม ใครรู้ <laughs> ใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับ คือผมเข้ามาเล่นแบบไม่รู้อะไรเลย อยาก อยากเล่นเฉยๆ เฮ้ย แต่แสงเงา แสงเงาดีจริง โอ้ ใครยิงมัน ใครยิงมัน เอ้ย ใครยิงวะ โอ้ ไอ้นี่เอง โอ้ไกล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  ฮะ หายไปไหน หายไปไหน โปรเปล่า ไม่น่ามีโปรนะเออ เกมวาวเขาคือแบบว่าทำมาดีจริง อ่ะงงงงงงไอ้ซาดงง อืมเล็งตีนเข้าหัวครับ Counter เริ่มเข้ามือแล้ว อ้าวโหเข้ากับเฮียแล้ว <laughs> เข้ามือกับเฮียแล้วนะ มึงไอ้สัตว์ ไปไหนละ โอ้ จากไหน จากไหน จากไหนห้าว น้ำบนแน่เลย อืม ไม่ไม่ยิงดีกว่านะระยะขนาดนี้โอ้โหด้านบนเมื่อกี้แวบๆมองไม่ทัน ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งขออภัยนะครับ คือไม่ได้โอ้โหหลัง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 ไอสัตว์หลังเฮ้ย แล้วจะเปลี่ยนแม็กทับแปะอะไร เลือดเลือดมันเหลือยี่สิบเจ็ดดอกเดียวก็ตายแล้วมั้งโอ้ เอ ดับเบิลยู พี อ้าวไม่ใช่นี่หว่า แหมแล้วก็ยาวเหมือน เอ ดับเบิลยู พี มันก็เสียวสลังวาบเลยโอ้โห คือเมื่อกี้มันอยู่ในเชิงต่างระดับนะครับพอเราหมอบปุ๊บแล้วหัวมันโผล่พอดีเปี้ยงเข้าหัว เหมือนมึงรู้ <laughs> เหมือนมึงรู้เฮ้ โอ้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 ปืนอะไรแม่งไม่โดนสักนัดเลย โอ้ถ้ามีคำหยาบคายขออภัยนะครับเพราะว่า เออเล่นเกมมันต้องหยาบคายอย่างนี้แหละนะ <laughs> คือชีวิตจริงไม่ได้หยาบคายนะแค่แบบเล่นเกมแล้วมันหยาบคายโอ้โหแม่งกาดเป็นแลมโบ้ยังโดน จริงจัง คลิปนี้พยายามจะไม่ตัดนะครับขี้เกียจกะรันยาวเลย <laughs> กะรันยาวเลย ไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ หมายถึงคนดูแล้วจะเบื่อเปล่า โอ้แต่ภาพมัน ภาพมันสวยจริง ภาพมันสวยจริงนะ กิ้งกิ้งเลยคือหลักๆแสงเงากับ texture มันแบบมันดูดีขึ้นนะครับ คือถ้าเป็น Global Offensive เนี่ยมันยังมันยังดูเป็น ติดติดความเป็น Counter Strike อ่าอะไรวะ Counter Strike Source นะครับ อืม มันยังคล้ายๆ Source อยู่แต่อันนี้คือ ดีอ่ะคือทำให้อยากแบบอยากกลับมาเล่นนะครับโอ้โหเหี้ย <laughs> Desert Eagle อืมคือมันเป็นจอห์นวิทเหรอ อ่าเริ่มเริ่มเข้ามือนะครับ ก็ไม่ตกกันมาก <laughs> ไม่ตกอันดับมากนะ โอ้โห แล้วกูอ่า หัวด้วย แวบแวบ แวบแวบ แวบแวบเลยเฮีย โอ้โห ไม่น่าเล็งตีน <laughs> คือบางทีบางทีมันก็เล็งตีนมันก็แบบ ก็เข้าหัว บางทีก็เล็ง คือมันต้องตามระยะเนาะ มือผมยังเร็วไม่พอนะครับ แล้วก็สายตายังเร็วไม่พอ อย่างว่าเล่นแต่ Minecraft กับ World of Tanks นะ <laughs> มันไม่ได้ใช้สายตาอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห ระยะไกลก็ได้อยู่ จากข้างนี้นะ จากข้างขวา โอ้ล่างก็มี ล่างก็มี ล่างก็มี มันจะเอามีดไหลเวน โอ้โห ไก่ ไก่ก็โดน เฮ้ย ไก่ก็โดน โดนกูเนี่ยโดนแน่นอน <laughs> ไม่ มันติดนิสัยตรงเปลี่ยนแม็กเร็วอ่ะ โอ้ย ไม่ทันเลย คือโดนยิง เมื่อกี้หันไปแบบไม่ไปเลยอ่ะ อยาก Counter Strike เวลาโดนยิงมันจะแบบหันจะคือหรือเปล่า ไม่รู้ เป็นระบบมันหรือเปล่า ไม่รู้นะ เออ ก็เราไม่ดีโทษปีโทษกองอะ ธรรมดา อืมมึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงใช้ปืนอะไร อ้าวโธ่ กลายเป็น <laughs> อีกลายเป็นแลมโบ้เลย ยิงยังกระใช้ร้อยนัด <laughs> ยิงยังกระใช้ร้อยนัดบอกเลย เออทางไหนวะโอ้บนขวาบนขวา ไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้ แวบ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 เฮ้ยแวบแวบโอ้โหทางนี้คือ ดงอะดง เอ ดับเบิลยู พี ทางนี้ โอ้โหเยอะเยอะเยอะ เกิดใหม่ก็มี โอ้โหขวา อุ้ย เอ ดับเบิลยู พี ลายสวยว่ะ โอ้หลัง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  หลังก็ยิงไม่โดน วันนี้ฝนตกหนักด้วยนะเออ คือเวลาแคสเกมนี่อยาก อยากให้มันเงียบๆสักหน่อยนะ แต่ตกหนักจริงพายุเข้า โอ้โห ว่าไม่เกี่ยวกับแบบ เสียงดังไม่ดังอะไร <laughs> ฝีมือล้วนๆ <laughs> ว่ากูควรเปลี่ยนปืนอะ <laughs> เฮียลำไม่ดีเริ่มโทษปีโทษกองใครแวบแวบใครแวบแวบ แวบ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 ไอ้เหี้ย <laughs> แหมมาชะโงก ชะโงกสายตูดแถวนี้ โอ้โห ไหลปิวเลยลูกเพี้ย ไอ้ที่เดิมเลยนี่ ที่เดิมเลย แล้วกูจะเล็งทำไม <laughs> แล้วจะเล็งทำไม อยู่แค่นี้ ตอนเกิดต้องแบบ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน โอ้โห วิ่งไป โอ้โห ตายข้างล่าง เดี๋ยว <laughs> ไอ้เหี้ยลูกซอง โอ้โห จ่าจ่าสองตา ทางไหนวะ ทางไหนวะ ไอ้เหี้ยหลายทาง โอ้โห แล้วเมื่อกี้ก็ยิง ยิงใส่กำแพงล้วนๆ เอาไป เอาแล้วกูจะเปลี่ยนปืนทำไมเนี่ย เฮ้ย โดน <laughs> โดนแต่ว่าไม่ได้ฆ่านะ เมื่อกี้ไม่รู้ใครยิงครับ โอ้โห เอ ดับเบิลยู พี อีกแล้ว แหมอย่าให้ถนัดสไนนะ โอ้โหเกือบตาย แมงวันบินชนก็ตายแล้วมั่งเลือดสิบสี่ <laughs> โอ้ไกลเลยอะ ซุ่มดีกว่านะครับ ดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าตรงนี้แบบ โอ้โห อีกนิดเดียว ฝั่งนั้นก็เลยอีกนิดเดียวเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยชอบเลยโล่งๆ โล่งๆแล้วแบบหลายทางไก่เยอะจังเลยวะ อยากดูไก่วะ ดีเทลคล้ายๆเดิมนะครับไก่ โอ้โห ไม่สู้ เอ เค ระยะขนาดนี้ไม่สู้ เอ เค โอ้โห พี่ระวังหลังนะ <laughs> ไม่ได้บอกใครบอกไอ้ด้านบนอะ เข้าหัวเน้นๆ คือ โอ้โห เร็วจริง เร็วจริง พวกเล่น เอ ดับเบิลยู พี คือประสาทพี่เร็วมาก เอ ดับเบิลยู พี ก็ โอ้โห ปลายนิ้วกูเลยมั้งเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยยิงปลายนิ้วแล้วแบบอะไรอะไรพี่อะไรโอ้โหด้านล่าง คิวเท่าไหร่โอ้ยเหี้ยคิวสิบเก้าโคตรกากโอ้มึงจอบกูนานแล้วแหละกูว่า อืม โอ้โหข้างหลัง ข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มีเรื่องไม่ถูกเลยพี่ โอ้ เอ ดับเบิลยู พี แก้วแล้วกูก็ไม่ได้ ทางนี้ทางนี้ โอ้ เฮียโดดเสียเลือด เพื่อ เพื่อ เปลี่ยนแม็กก่อน เอช พี เหลือสามเก้ารอดไหมไม่รอด <laughs> กำลังจะถามว่ารอดไหม ได้คำตอบทันทีนะ ด้านบนไม่มีเออไม่มีก็เฮียละ <laughs> อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะเออแต่ part หน้า part หน้าจะกลับมาเล่นไหมก็รอติดตามนะ <laughs> เฮียใช้คำว่ากลับมาเล่นไหมโอเค ไปแล้วบ๊ายบาย